ไม่ไม่ไม่
คนนึง
ไม่ผีไม่ต้องมาเล่น
ผมต้องซื้อปืน
หลวงผีว่าผู้การลำพลผีเจ้ามันเอ็นี่อะไรกัน
อ่า
เออ เล่นมาเลยเออเจ้าไปเลยได้อย่างตัว เอออย่าเล่นแต่นะอย่านะแม่
ผมว่าแม่เอ้ย
แต่นะแม่ก็บอกแค่นี้แหละ
ไม่ได้ด่าที่ไม่ได้ด่าที่
ตัวเดียวก็เพียงว่าอย่าชนมา
เอาเอา
หลวงพี่ยึดยึด
เอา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 
นี่แหละ คน
เอา
อัดอัดตายไปเลยนะ
เอา ไปไปเลยไปเลยกัน
ตั้งโลกอย่าทำซ้ำ
ไม่ต้อง
แม่ โอ้ตา แม่แม่เกินไป หยดได้ว่าคุณก็ยังไม่อันดี แม่เอ้ยเอาปีละสำหรับปีอมยอง
ตำรวจมันต้องเร็วนะ
เดี๋ยวอะไรเกินตัวใหญ่เกินไปตัว
ผมไม่ได้จับปืนออกมาถือนะผมผม
ตัวตั้งแต่ซื้อวันนี้เออซื้อรถมันเรือ
ผม มันต้องเร็ว
ตัวไม่ต้องตัวอ้าวก็แก่ไก
ถ้า ถ้าไม่มีอะไรก็
เออมึงมึงแล้วเลยแอนกูลงอยู่ไรเดี๋ยวกูลงหาผู้การพ้นเลยเดี๋ยว
ไม่ว่า
เออ นั่นนะคุณโชว์มานี่นี่แหละ
ครับ
เออเดี๋ยวถึงผู้การพ้นเทไปเลยละ ไม่ต้องมาเล่นมาลูกไม่ต้องร้องกลัวเป็นไรไม่น้อง เป็นประชาชนนี่ เราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ย
ไปไม่มีอะไรก็ไป
ไม่มีไรลักกันมาเลยเลยจะทำหรือทำลงไปยอดก่อน
กลับมาแล้ว
เออ จ่ายนักแรง ผมลงไปจนกันว่าโกงมันถือว่าต้องแหละเบอร์นี้ผู้การพ้นอย่างอยู่